อาจารย์ครับเขามีคนมาปรึกษาผมว่าไม่มั่นใจว่าเวลาห้อยพระไปก็ลอดทางด่วนลอดใต้สะพานเงี้ยอาจารย์ว่าจะจิตตก
ที่เขาห้าม เข้าใจที่เขาห้ามเนี่ยสะพานตะเดียวสะพานขาเดียวสะพานไอ้ที่ไม่มีเสาต่อ
ครับ อือฮึ
ก็คือห้ามลอดสะพานที่เป็นทางที่เป็นสะพานเรียกเสาเดียว
อ๋อ
ก็คือฮะไม่สะพานที่ไม่ข้ามนะไม่ใช่ข้ามสะพานนะมันก็ท่าน้ำอ่ะสะพานทางน้ำเล็กๆสมัยก่อนนะเขาห้ามลอด
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
เขาห้ามลอดตรงนั้น
อือฮึ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณก็ห้ามแล้วคุณก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับอยู่บ้านเลย ตอนนี้สะพานเพียบไปหมด แล้วข้ามเหนือสะพานได้ไหม ก็ไม่ได้ ใช่ไหม
อาจารย์ถ้าพูดอย่างนี้ผมว่าเข้าคอนโดนี่มันก็
ก็อยู่ในคอนโดก็ข้ามแล้วอ่ะคอนโดอยู่
จบเลย ก็ถือว่าข้ามเลยไหมฮะอาจารย์
ใช่อยู่บนหัวก็โดนแล้วไง นี่
แต่จริง แล้วอาจารย์ถ้าจริงๆของพวกนี้
นะ
ผมว่าไม่มีอะไรคัดพุทธคุณได้นะอาจารย์
ไม่ใช่ฮะเขาเข้าใจใหม่
ครับ
คือที่เขาห้ามเนี่ยคือสะพานเดียวสะพานเขาเรียกเสาเดียว
ครับ
เสาเดียวก็คือสะพานที่เป็นเสาอันเดียวเท่านั้นเองเราไม่ข้าม
ครับผม
อันนี้คือห้ามแน่ๆที่ห้ามโบราณ
อือฮึ
เพราะว่าแล้วก็โบราณเนี่ยเขาไม่มีสองชั้นสามชั้นอย่างเราก็มีในวัง
อืม
ใช่ไหมในวังก็สองชั้นสามชั้นเหมือนกัน
ครับอาจารย์
แล้วทำไมเคาะรอดได้ล่ะ
โอ้
ถูกไหม
ครับ
อันที่สองก็คือการสมัยอย่างสมัยหลวงปู่โต๊ะบอกให้ต้องนะโมตัด แล้วก็พอล้นสะพานก็สะต่อไป
อืม ครับอาจารย์
แค่นั้นเองนี่ผมโต๊ะก็คือแก้วิธีแก้ของท่าน
โอ
คือเพื่อให้ส้บายให้เกิดกำลังใจขึ้น
ครับผม
เรามีสติ
ครับ อาจารย์ฮะมีคนมาถามผมว่าอาจารย์เป็นสายหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่สายปู่โต๊ะแต่รู้เรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะ
คือบ้านอามาน่ะอารามาน่ะขับรถรับส่งหลวงปู่โต๊ะอยู่พักหนึ่ง
ครับ
แล้วพระที่ถือย่ามหลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่เป็นคนที่เด็กที่บ้านเลี้ยงมา
ครับ
แล้วให้ไปอยู่กับหลวงปู่โต๊ะ
อือฮึ
เป็นคนถือย่ามหลวงปู่โต๊ะแค่นั้นเองจบ
อ่าฮะ โอ้ก็
ก็คือบ้านสนิทไหมสนิทหลวงปู่โต๊ะมาที่บ้านบ่อยไหมมาบ่อย
ครับอาจารย์
แล้วก็ขับรถรับส่งหลวงปู่ประจำแค่นั้นเองมีช่วงหนึ่งนะ ไม่ได้ทั้งหมดไม่ใช่ตลอดนะ
อาจารย์ฮะหลวงปู่โต๊ะไม่ค่อยใช้ใครง่ายๆใช่ไหมฮะเรื่องขับรถใครไปขับรถให้หลวงปู่ยาก
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้แต่ว่าหลวงปู่ท่านชอบนักเลง
ท่านชอบคนจริง
ใช่
ต้องไปขับรถให้ท่าน
ใช่ท่านชอบนักเลง
แต่ว่าท่านก็โดนลองเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่โดนหลอกฮะท่านโดนคือวันนั้นน่ะมันมีเรื่องที่ท่านชอบเพราะว่า มันโดนปล้น ที่พิจิตรที่กำแพงที่สะพานหิน
ครับ
แล้วที่ทางมันเป็นทางที่ลุกลัง
อ่าฮะ
แล้วไอ้พวกนี้มันปล้นมันไม่รู้หรอกพระรถไฟฟ้ามันไม่สนหรอก
อ่าฮะ
ในรถเก๋งเข้าไปเดี๋ยวมันก็ปล้น
ครับผมมันยิงมาเลยเหรออาจารย์
ไม่ใช่มันไม่ยิงมันปล้นมันจะปล้นไงแต่ว่าเราไม่ยอมให้มันปล้นก็ยิงสู้กัน
ครับ อ๋อ ครับผม
เท่านั้นเอง
โอ้โห
แล้วรถโฟล์กเต่าทองอ่ะ
ครับ
ไอ้ท่อไอเสียรูกระติดเดียวรูแค่เนี้ย
ครับ
แล้วมันไม่โดนโทถังอ่ะถ้าเครื่องอยู่หลังรถไม่โดนเครื่องอ่ะ
โอ้
มันโดนแค่ท่อไอเสียรูแค่เนี้ย
ครับอาจารย์ถ้าโดนเครื่องก็ระเบิดเลยอาจารย์
เครื่องไม่โดนไงโดนท่อไอเสียไง
แคล้วคลาด
ถ้าโดนท่อโดนเครื่องก็วิ่งไม่ได้
โดนเครื่อง โอ้โหแน่นอนจริง
เพราะเครื่องมันอยู่หลังรถอ่ะ
ครับ
เครื่องขนาดนี้
ครับ
รถโฟล์กเต่าทองอ่ะ
ผมว่าหลวงปู่น่าจะรู้นะอาจารย์
หลวงปู่รู้ดิ
โอ้โหแน่นอน
หลวงปู่ช่วยก็ว่าบารมีหลวงปู่ที่บารมีหลวงปู่ไง
โอ้โหแน่นอนฮะอาจารย์ณหลวงปู่โตอาจารย์ก็ได้มาใช่ไหมฮะ
ได้จากได้นะหลวงปู่ไปให้หลวงให้เทาะหลวงปู่ให้เทาะบอกว่านะอย่าเอาเดี๋ยวอันตรายบอกเดี๋ยวบาปท่าน
โอ้โหอาจารย์แน่นอนจริงครับอาจารย์